สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Jiratmalee สองนะครับนะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดเมลนะครับนะ ทั้งคอมทั้งมือถือนะครับ ตอนนี้เป็นมือถือก่อนนะครับนะ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ กดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ขั้นที่สองนะครับ เลื่อนลงมานะ กด setting กด account info เสร็จแล้วนะครับ มันจะมี add for email ตรงนี้นะครับ กด add email เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนกด add email ไปเลยนะครับนะ add my email นะครับ เออผมจะเอาเป็นอีเมลนี้นะครับไอ้เป็นไง ไม่ใช่อันนี้ ละเมอไปหน่อยนิดนึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้กด add email ไปเลยนะครับนะ เสร็จแล้วก็อีเมลก็จะได้รับยืนยันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาสอนวิธีการเอาอีเมลออกกันนะครับนะ ขั้นแรกก็อยู่ที่หน้าเดิมนะครับนะ หน้าเดิมเลย กดที่วันเกิดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา เอ้ย เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นนะครับ กด สองพันสิบ หรือ สองพันเก้า หรือ สองพันแปด นะครับ ผมได้กด สองพันเก้า เสร็จแล้วครับ ก็พิมพ์รหัสไปเนาะกด yes เลยนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ บั๊กหรือเปล่า งั้นก็ออกมาใหม่ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ ชึบ เนี่ยครับ อีเมลก็จะหายไปแล้วเนาะ ทุกคน โอเค เราไปดูตรงคอมกันเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับนะ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรง setting นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ กด add email แล้วก็ใส่อีเมลเลยนะครับนะ แค่นี้นะครับ อีเมลสมมติว่าผมจะเอาอีเมล เอ่อ อันนี้นะครับเอ่อ dot com com กด add email ไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ติดแล้วนะครับนะ โอเคนะครับนะ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเอาอีเมลออกมานะครับนะ สอนวิธีการเอาอีเมลออกมานะครับ กดตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ กดตรงคำว่า สองพันสิบ ครับ แล้วก็ใส่ password ไปนะครับกด yes เสร็จแล้วมันก็จะรันใหม่นะครับนะ นี่นะครับ อีเมลก็จะออกไปแล้วนะครับนะ นี่อีเมลออกไปแล้วนะครับ easy easy นะครับนะ โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและฝากไว้แชร์ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย